สวัสดีครับผมพันตำรวจโทอนิรุทธ์ พุฒนวลนะครับรองผู้กำกับป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรท้ายเหมือง ก็วันนี้ก็จะมา ให้ความรู้กับพวกเราแล้วก็ มาฝึกด้วยกันนะครับมาฝึกด้วยกันเพื่อความชำนาญนะครับในการใช้ อุปกรณ์ใหม่ของตร.ที่ใช้มาที่มอบให้มานะครับไม้ง่ามชนิดไฟฟ้านะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ ผมก็จะมา สอนเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์นะครับซึ่งเราได้อุปกรณ์ใหม่มานะครับก็คือ นี้ไม่ใช่กีตาร์นะครับไม่ใช่กีตาร์ ไป เล่นเพลงให้ พวกผมข้างฟังนะครับอันนี้ จากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับแจกมา2ชิ้นนะครับก็คือไม้ง่ามนะครับการใช้ ไม้ง่ามชนิดไฟฟ้าลักษณะของไม้ง่ามชนิดไฟฟ้านี้ unbox นะครับ unbox ให้พวกเราทุกคนดูเลยนะมามันเป็นอย่างนี้นะครับมี2ชิ้นนะครับ ชิ้นนี้เป็นตัวอย่างอันนี้ชิ้นนี้ใช้สำหรับลำตัวอีก1ชิ้นก็ใช้สำหรับขานะครับเป็นไม้ง่ามเดี๋ยวจะ unbox ให้ทุกคนดู เปิดออกมานะครับ ก็เผื่อได้รับมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับเผื่อ ทุกท่านยังไม่เห็นหรือยังไม่ได้ฝึกเป็นที่กิจจลักษณะนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมก็เองก็เอามาจากรถศูนย์รถ สายตรวจรถยนต์ของเรานะครับอยู่ในสายตรวจรถยนต์ของเราแต่เผื่อยังไม่ได้แกะดูแล้วก็เผื่อชินกับการใช้ไม้ง่ามชนิดเก่าอันนี้เสริมเพิ่มเติมขึ้นมามันก็เหมือนเดิมนะครับเพียงแค่ว่าเสริมขึ้นมาว่ามันช็อตไฟฟ้าได้นะครับ ทำให้ หยุดชะงัก บุคคลคลุ้มคลั่ง ได้ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ ตัวของพวกเราเองผู้ปฏิบัติก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับเมื่อสักครู่ก็เป็นถุงใหญ่นะครับแล้วอันนี้เป็นถุงย่อย ถุงเล็กอันนี้ เป็นลักษณะของไม้ง่าม ชนิดไฟฟ้า ที่ใช้กับลำตัวนะครับที่ใช้กับลำตัว ข้อแตกต่างที่ใช้กับลำตัวนะครับใช้กับลำตัวเนี้ยตรงเนี้ยบริเวณนี้มันก็จะเป็น หนามนะครับเป็นหนามเพื่อที่จะเวลา คนร้ายหรือบุคคลคลุ้มคลั่งเมื่อโดนล็อกตัวแล้วจะมาจับเพื่อบิดเนี้ยมันก็อาจจะทำให้ เจ็บเลยที่ว่าไม่สามารถ ง้างออกมาได้เพราะมันเจ็บมือนะครับนี่เจ็บมือ อันนี้เป็นที่เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ เอาจากนี้แล้วกันนะครับดังนั้นอันนี้ชนิดไม้ง่ามนะครับอันนี้เป็นตัวง่ามตัวล็อกนะครับ ตัวถัดมาก็จะเป็น อันนี้เป็นกล่องไฟฟ้าสำหรับ <coughs> ช็อตนี่คือปุ่มช็อตนะครับนี่คือปุ่มช็อตไฟฟ้า นะครับ นี่คือปุ่มช็อตไฟฟ้าแล้วก็มีไฟกระพริบสำหรับไฟและก็ไฟกระพริบไฟส่องสำหรับกลางคืนที่ใช้ได้ระยะใกล้ๆแล้วก็ไฟกระพริบที่สามารถจะทำลาย ตานะครับที่จะสามารถที่จะให้ บุคคลคลุ้มคลั่ง ตั้งสติได้หรือมีสติมากขึ้นนะพอเห็นไฟกระพริบกระพริบกระพริบนะครับแต่ช่วยได้อีกอย่างหนึ่งแล้วก็ส่วนตัว ด้ามนะครับเป็นอลูมิเนียมทำสีมาเป็นสีดำสามารถยืดหดได้นะครับก็อันนี้หดอยู่ก็ประมาณนี้นะครับเวลายืดก็จะมีปุ่มยืด หด แล้วก็ยืดนะครับ โดยที่ว่าพอยืดแล้วมันก็จะล็อกนะครับโดยที่ว่าพอยืดออกเนี่ยมันก็สามารถที่จะปฏิบัติได้ทันทีโดยที่ว่าใช้ไม้ง่ามแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าใช้ไฟฟ้าเดี๋ยวก็ต้องเปิดนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายเป็นจุดถัดไป ก็ต้องเปิดเป็นสวิตช์ เปิดสวิตช์มาเพื่อที่จะใช้ การช็อตไฟฟ้าได้นะครับ แล้วก็เพื่อที่จะเปิดไฟฉายได้นะครับ ส่วนตัวด้ามนะครับตัวด้ามเราก็สามารถใช้ป้องกันตัวหรือว่าใช้ทำให้ บุคคลคลุ้มคลั่ง สามารถ ทำให้บุคคลคลุ้มคลั่งเนี่ยเสียการทรงตัวได้ นะครับ ก็สามารถใช้ แทนกระบองได้ส่วนหนึ่งและก็ ถ้าหากว่า อันนี้มีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งแต่เราต้องถอด หากว่าเจออุบัติเหตุหรือ จำเป็นต้องทุบกระจกอะไรเจออุบัติเหตุช่วยคน รถที่ติดอยู่ใน รถอุบัติเหตุหรือว่าสิ่งต่างๆที่ต้องใช้ทำลายกระจกเราก็ เปิด พลาสติกชิ้นนี้มา มันก็จะเป็น กลายเป็นแหลมสามารถ ทุบกระจกได้นะครับทำลายกระจกได้เพื่อที่จะช่วย ผู้ประสบภัยนะผู้ประสบเหตุต่อไปนะครับ ส่วนการใช้ก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับอันนี้ความยาวนี่ผมสูง 163 นะครับ ก็อันนี้ก็ พอใช้ได้นะครับ พอที่จะห่างจาก บุคคลคลุ้มคลั่งที่ถืออาวุธมีดหรือถือ ไม้ยาวๆได้ส่วนหนึ่งนะครับป้องกันได้ ส่วนวิธีการช็อตนะครับอันนี้ก็ ปุ่มหนึ่ง พอเมื่อเปิดปุ่มนี้แล้วเราก็ต้องไปเปิดปุ่มที่ว่าใช้ไฟด้วยนะครับโดยที่ว่าแบตเตอรี่ขึ้นแสดงว่าอยู่ในสถานะไหนนะครับขึ้นมา แล้วก็เป็นข้อแนะนำก็คือว่าถ้าหากว่าไม่ได้ใช้1เดือนต้องชาร์จแบตเตอรี่อย่างน้อย1ครั้งถ้าหากเราใช้อยู่ก็ชาร์จไปนะครับชาร์จให้เต็มอย่ารอให้แบตเตอรี่หมดก็เหมือนกับแบตเตอรี่โทรศัพท์ทั่วไปก็ ช็อตได้นะครับ Taser เนี่ย ช็อต5วินะครับอันนี้ตัวนี้เนี่ยจะช็อต3วิ3วินาทีนะครับ
แต่เราอยู่ข้างหลัง
กด ดันไปปุ๊บนะครับดันไปปุ๊บตัวนี้ก็จะเป็นตัวช็อตอันนี้ผมไม่สามารถแตะมันได้แล้วนะครับถ้าแตะนี้มันช็อตเลยนะครับ แตะตัวนี้นะครับ ถ้าเปิดสัญญาณเนี่ย มันจะช็อตเลย ตัวช็อตมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ อย่างที่บอกไปเราต้องศึกษาเพื่อความคุ้นเคยกันอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ เดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านนะครับ ผมจะให้ทุกท่าน ฝึกเพื่อความชำนาญนะครับเดี๋ยวจะให้ท่านฝึกเพื่อความชำนาญนะครับก็เดี๋ยวจะให้ฝึกกันเป็นชุดนะครับโดยแยกเป็นชุดผมเอา วันนี้เราฝึกกันชุดเล็กก่อนนะครับชุดเด็กที่สามารถทำงานได้จริงก็คือ มีกำลัง4คนนะครับ มีทริคนิดนึงนะครับ เรารีบเนี่ยเราจะเปิดเนี่ยถ้าเปิดแล้วดึงเนี่ยบางทีมันจะติดนะครับปุ่มที่เราจะ ขยายด้ามนะครับขยายด้ามให้ยาวขึ้นเนี่ย เรากดแล้วเรา ก้มลงนิดนึงให้ส่วนที่เป็นส่วนหัวเนี่ยที่มันมีน้ำหนักอยู่แล้วเนี่ยได้ผ่อนแรงเราให้มันไหลออกไปนะครับ ให้มันไหลออกไปประมาณนี้นะครับมันจะง่ายขึ้นง่ายกว่าที่เราอยู่อย่างนี้ยกขึ้นนะครับบางทีมันติดขัดนะครับ วิธีการใช้มีแนะนำวิธีการใช้นิด มันจะไหลไปเลย แล้วก็ล็อกนะครับ ให้ใช้4คนโดยที่ว่า เดี๋ยวค่อยหมุนเวียนกันนะครับการเป็น หน้าที่หนึ่งก็คือ ให้เป็นผบ.เหตุการณ์นะครับผบ.เหตุการณ์ร้อยเวร20ก็รองสารวัตรก็เป็นผบ.เหตุการณ์ มีคนหนึ่งนะครับถือ ไม้ง่ามชนิดไฟฟ้า ที่ ล็อก ลำตัวนะครับแล้วก็ อีกคนหนึ่งคนที่3นะครับก็ถือไม้ง่ามล็อกไฟฟ้าชนิดไม้ง่าม ชนิดไฟฟ้าไว้ล็อกขานะครับเพราะว่าขนาดมันไม่เหมือนกันนะครับขนาดจะเล็กกับใหญ่ไม่เหมือนกันแล้วก็คนที่4ก็คือถือโล่นะครับถือโล่กำบังนะครับโดยที่ว่า ผู้จัดการเหตุการณ์ในขณะนั้นนะครับในพื้นที่นั้นก็ส่วนใหญ่เวลาไปปะทะเหตุแล้วก็จะเป็นรองสารวัตรร้อยเวร20อยู่แล้วก็เป็นผู้จัดการเหตุการณ์ก็จะ ให้ รองสารวัตรฝึกเป็นผู้จัดการเหตุการณ์ในงานในครั้งนี้นะครับก็ เข้าไปเป็นชุดโดยที่ว่าผู้จัดการเหตุการณ์ก็ สั่งรวมทีมนะครับแล้วก็ เจรจาต่อรองดูแล้วก็ว่ายังไงนะครับแล้วก็เราฝึกเหมือนกับที่ว่าเราเคยฝึก เหมือนที่ว่าเราเคยฝึกไม้ง่ามแบบปกติกันด้วยแต่อันนี้มันปิดได้แค่นั้นเองนะครับก็อยากจะให้ใช้ เพิ่มเติมขึ้นมาให้มีการช็อตด้วยนะครับแล้วก็เหมือนที่ว่าเวลาเข้าเนี่ยเราทราบกันอยู่แล้วว่าผู้จัดการเหตุการณ์เนี่ยก็จะสั่ง ก่อนว่ายังไงประเมินสถานการณ์ก่อน เจรจาก่อน แล้วก็ดูใน ดู คนร้ายดูผู้บุคคลคลุ้มคลั่ง ว่า คุยรู้เรื่องไหมคุยไม่รู้เรื่องก็สั่งเข้าควบคุมนะครับโดยที่ว่าให้ ผู้ที่ถือโล่นะครับคนโล่ผู้ที่ถือโล่เนี่ยอยู่นำหน้า คนที่ถือไม้ง่ามชนิดไฟฟ้าก็อยู่ซ้ายอยู่ขวานะครับแล้วก็ผู้จัดการเหตุการณ์ซึ่งเป็นร้อยเวร20เนี่ยก็อยู่ด้านหลังนะครับสั่งอยู่ด้านหลัง แล้วก็ ดู คนร้ายเพื่อที่จะสั่งบัญชาการเหตุการณ์ผู้บัญชาการเหตุการณ์เนี่ยต้องบัญชาการเหตุการณ์แล้วก็ใหญ่สุดในขณะนั้นนะครับ ท่านสังเกตนะครับว่ามันจะล็อกปิดลำตัวเงี้ยนี่ลำตัวของคนร้ายนะครับซึ่งถ้าเป็นเหมือนไม้ง่ามแบบเก่ามันก็จะอ้าออกมันก็จะอ้าเฉยๆมันคือล็อกไม่ได้นะครับ เนี่ยมันจะอ้าแบบลักษณะนี้เหมือนที่เราทำกันอยู่ซึ่งมันก็ควบคุม บุคคลคลุ้มคลั่งได้ยากกว่า ชนิดนี้นะครับอันนี้ชนิดนี้ชนิดใหม่ก็สามารถที่จะล็อกลำตัวล็อกท่อนขาได้เลยนะครับก็ สุดท้ายนะครับสุดท้ายข้อห่วงใยนะครับข้อห่วงใยที่ ให้ทุกท่านปฏิบัติหน้าที่อย่างปลอดภัยและ ให้ปลอดภัยต่อบุคคลคลุ้มคลั่งหรือที่เป็นคนไข้จิตเวช หรือคลุ้มคลั่งจากการใช้สารเสพติดโดยที่ว่าหากเขาเป็น โรคประจำตัวก็คืออันนี้ก็ จะถามญาติพี่น้องก็แล้วกันนะครับว่าเป็นโรคหัวใจหรือไม่นะครับแต่ถ้าหากเป็นหรือไม่เป็นก็จะให้พยายามให้เลี่ยงก็แล้วกันนะครับก็คือการช็อตนะครับมันช็อตโดยตรงนะครับ มันช็อตโดยตรงโดยใช้ตัวนี้เป็นตัวช็อตนะครับมันช็อตโดยตรงเนี่ยพยายามอย่าให้ช็อตบริเวณลำคอนะครับอันนี้คำเตือนเลยนะครับอย่าช็อตลำคอกับช็อตบริเวณโดนตรงหัวใจนะครับเพราะว่าจะมีผลต่อผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจได้นะครับนี่เป็นข้อห่วงใยที่ทำไว้แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้น คิดว่าทุกท่านฝึกเนี่ยเมื่อฝึกแล้วเนี่ยก็ต้องไปทบทวนต้องฝึกทบทวนเราก็ต้องฝึกกันทุกอาทิตย์แต่มันก็มีเว้นบ้างอาจจะเป็นอาทิตย์หน้าจะเป็นฝึกแถวหรือฝึกการ เข้า ค้นภายในอาคารหรืออะไรอย่างนี้แต่อันนี้ตอนนี้เวลานี้นะครับ ชิ้นนี้คือใช้บ่อยมากที่สุดในขณะนี้นะครับ ก็อยากจะฝากไว้ว่าให้ฝึกเป็นประจำจนชินและ แต่ละคนสามารถสลับสับเปลี่ยนกันได้ว่าคนไหน ใช้ชิ้นไหนนะครับยกเว้นผบ.เหตุการณ์เนี่ยมันก็ต้องเป็นผู้ที่มียศใหญ่สุดในขณะนั้นอยู่แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น20นะครับก็ยังไง ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ